ถอย อ่าวิ่งเข้า เออระวังลื่นนะ จับบอลก่อน
เออ
จับบอลก่อน จับบอลก่อนให้นิ่งก่อนบอลนะบอลให้นิ่ง เออถอย ถอยก่อน ถอยวิ่งเข้าใส่
โอ้
ให้แปรให้แปรพ่อให้แปร
ย
แปรแบบไหนแปร
อ่า พ่อสอนเตะฟุตบอล โอ้โห สอนแต่ฟุตบอลนี่แหละนะ
ไม่ต้องใช้มือเด็กใช้เท้าอย่างเดียวเลื้อยมาก็เท้า ให้นิ่งให้นิ่ง เอาบอลให้นิ่งอย่าใช้มือ อ่า ช้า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 ดิเอาช้าช้าก่อนช้าช้า บอกให้ช้าช้า จับบอลก่อน ให้นิ่งบอลให้นิ่ง บอลให้นิ่ง
นี่
ช้าช้าอ่าช้าช้า
โอ้นิ่งแล้วพูดมาก
ช้าช้า
อ้าวเตะ โอ้โห
พ่อบอกให้แปล เออนั่นแหละ ยืนแปรดิยืนแปรดิเท้าอยู่ไหนไหน เท้าอีกข้างอยู่ตรงไหนยืนแปรไม่ต้องถอย
<laughs> พูดไม่รู้เรื่อง
ยืนแปรรู้ป่ะยืนเนี้ยเนี่ยยืนเนี้ย
หยุด
เท้าหนึ่งเนี่ย เออนั่นแหละให้มันอยู่งั้น ให้มันตรงนี่เท้าให้มันตรงเออให้มันตรงนี้เออเออนั่นแหละแปรก่อนหยุดบอลก่อน หยุดบอลก่อน แล้วเท้าอีกข้างอยู่ไหน วางข้างๆบอลเท้าที่วางข้างๆบอลเนี่ยเท้าตรงๆยืนข้างบอลนี่ ข้างๆบอลเนี่ยเท้าซ้ายนะเท้าซ้าย มาอีกขยับมาอีกขยับมาอีกขยับมาอีกอ่าเท้าตรงๆตรงๆเท้าซ้ายตรงๆไม่ต้องก้าวขนาดนั้นขยับเข้ามาใกล้ อ่านั่นแหละแปรดิแปรพอเออ
เออ เออ
หยุดบอลก่อน
เออ
แล้วก็ทำเหมือนเดิมถ้าเท้าอยู่ไหน อ่าแปรมา
อ่ะ
อ่า
อ่า
อ้าวสิบครั้งสิบครั้ง เอาให้นิ่งเอาให้นิ่งเท้าขยับมาอีก อ่า เท้าให้นิ่งเท้าให้นิ่ง เท้าให้นิ่ง